ชาดาเดือดกลางสภาท้าพิธา ไม่แก้มหนึ่งร้อยสิบสองพร้อมโหวตนายก ชาดาประเดิมอภิปรายคนแรก ชเดือดกลางสภาพิธาก้าวไกล อย่าอ้าง สิบสี่ ล้านเสียงหนุนนั่งนายกรัฐมนตรี ไม่โหวตนายกที่แก้มหนึ่งร้อยสิบสอง ลั่นเป็นโจรที่รักชาติสถาบันปูดมีคนหนุนพิธาจะไปลงสัตยาบันในกฎหมายกรุงโรม วันนี้ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีนายชาดาไทยเศรษฐ์พรรคภูมิใจไทยลุกขึ้นอภิปรายคนแรกระบุว่าจุดยืนพรรคภูมิใจไทย ไม่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคการเมืองที่แก้ไขมหนึ่งร้อยสิบสอง และเรียกร้องให้พรรคการเมืองที่แสดงเจตจำนงตั้งรัฐบาลแสดงจุดยืนเช่นกัน ทั้งนี้หากพรรคการเมืองที่ตั้งรัฐบาลโดยก้าวไกลเป็นแกนนำตั้งรัฐบาลสำเร็จ พรรคภูมิใจไทยขอเป็นฝ่ายค้านทำหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลและค้านการแก้ไขมหนึ่งร้อยสิบสอง ยืนยันพรรคภูมิใจไทยไม่มีเจตนาจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเพราะเคารพมติประชาชน นายชาดากล่าวอีกว่า กรณีที่นายพิธาอ้าง สิบสี่ ล้านเสียงที่จะแก้ไข มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แต่เชื่อคนที่ลงให้ สิบสี่ ล้านเสียง ไม่คิดว่าจะแก้กฎหมายไม่ให้เป็นสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ใช่สถาบันหลักของชาติและหลายคนพูดถึง ยี่สิบห้า ล้าน อยากจะต้องเป็นนายกของคน หกสิบ ล้านคนเป็นนายกของประเทศไทย ไม่ใช่เป็นนายกหรือรัฐบาลของพรรคใดพรรคหนึ่ง อย่าหลงระเริงคำว่า สิบสี่ ล้านเสียง ไม่ใช่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เรื่องชี้ขาดของประเทศนี้ นายชาดากล่าวว่าการกำหนดโทษในกฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ระบุว่าผู้ใดดูหมิ่นหมิ่นประมาทแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินีราชวงศ์ต้องถูกลงโทษจำคุก สามถึงสิบห้า ปีท่านบอกจะแก้ไขไม่ได้ยกเลิกแต่เห็นว่าสิ่งที่ท่านนำเสนอไม่ได้เป็นการแก้ไขแต่จะยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ทั้งนี้การที่สถาบันเป็นความมั่นคงของชาติเป็นเรื่องที่ถูกแล้วแต่สิ่งที่ท่านทำ และแสดงออกต่อสาธารณชนมาตลอดว่าจุดยืนของพรรคท่านคือการส่งเสริมให้มีการละเมิดพระมหากษัตริย์ราชินีรัชทายาทสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลหลายท่านถูกดำเนินคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หลายท่านใช้ตำแหน่งประกันตัวผู้ถูกดำเนินคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และหลายครั้งผู้กระทำผิดได้รับการสนับสนุนอุ้มชูจากพรรคของท่าน ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของท่าน พรรคของท่านเคยเสนอว่าให้ยกเลิกความผิดฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายไม่ให้เป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงอีกต่อไป นายชาดาระบุอีกว่าไม่ทราบว่าพรรคก้าวไกลมองพระมหากษัตริย์ราชินีรัชทายาทเป็นเช่นใด เพราะสิ่งที่ท่านเสนอครั้งที่แล้วเป็นการยกเลิกที่สำคัญการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ให้กำหนดโทษจำคุกหนึ่งปีเท่ากับความผิดของบุคคลทั่วไป แต่ที่น่าเจ็บปวดกว่านั้น คือหมิ่นพระราชินี รัชทายาท กำหนดโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน น้อยกว่าความผิดหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาอีก ตรงนี้เจ็บปวดต่อความรู้สึกของคนที่เทิดทูนสถาบัน ผมกับพรรคภูมิใจไทยไม่เชื่อว่าท่านจะปกป้องสถาบัน ในเมื่อท่านจะลดการคุ้มครอง ลดโทษ รวมถึงไม่เอาผิด ไม่ลงโทษ ผู้ละเมิดพระมหากษัตริย์ ในเหตุผลว่าเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน ที่เจ็บปวดมากกว่านั้น มีคำพูดต่อผู้นำทางจิตวิญญาณตอบกลับก้าวไกลว่า ถ้านายพิธาเป็นนายก จะให้ไปลงสัตยาบันในกฎหมายกรุงโรมว่าด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศ ซึ่งมีสาระสำคัญสามารถฟ้องผู้เป็นประมุขของรัฐได้ เป็นสิ่งที่ไม่ได้ทั้งที่เป็นนายกรัฐมนตรีจะให้นายพิธาไปลงนาม หมายถึงคนนอกประเทศฟ้องในหลวงได้ ฟ้องพระมหากษัตริย์ได้นอกประเทศเป็นผู้พิจารณา นายชาดาย้ำว่าคงทำใจไม่ได้ ถ้าพระมหากษัตริย์สูงสุดที่คุ้มกะลาหัวพวกเราอยู่ได้ถูกฝรั่งมังค่าสอบสวน มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวและอันตราย ประมุขของรัฐไทยก็คือใคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถ้าบอกจะไปฟ้อง ทำไมจะรีบร้อนขนาดนั้น จะให้ไปเซ็น ถ้าท่านมีเจตนาดี และเคยฟังเลขาธิการพรรคก้าวไกล เคยพูดว่าการทำอย่างนี้เป็นการปกป้องสถาบัน การทำอย่างนี้เพื่อไม่ให้ใครมาแอบอ้างสถาบัน ถ้าจะปกป้องสถาบันก็ไม่ทำแบบนี้ ลั่นเป็นโจรที่รักชาติสถาบัน นายชาดาตั้งคำถามว่าท่านจะแก้ทั้งมาตราหรือจะแก้แบบไหน แต่หากแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง บ้านเมืองนี้จะสงบแบบนี้หรือไม่ วันนี้ท่านได้รับเลือกตั้งมาแล้ว ท่านก็เก็บเรื่องนี้ไว้ในกระเป๋าไว้ไม่ได้หรือหรือ หากแก้ไม่ได้แล้วจะล่มจม จะไม่ว่าหรือเสนอนโยบาย สองร้อยถึงสามร้อย ข้อประชาชนอาจถูกใจ หวังว่าจะมาเปลี่ยนแปลงพัฒนาประเทศ แต่ไม่ยอมอะไรเลย ถามว่าพรรคอนาคตใหม่ พรรคก้าวไกล เกิดมาเพื่อจะแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อย่างเดียวเลย หรือพฤติการคือไม่ยอมนี่ คือจุดยืน ทำให้คิดว่าพรรคก้าวไกลเกิดมาเพื่อล้มล้าง วันนี้ไม่ต้องชี้ใคร ไม่ต้องไปด่าสว ไม่ต้องไปด่าฝ่ายตรงข้าม แต่ต้องชี้ที่ตัวเอง ถ้าพูดมาคำเดียวว่าจะไม่ยุ่งมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง พรรคภูมิใจไทยจะลงให้ท่าน นายชาดากล่าวว่าพรรคภูมิใจไทย รวมถึงประชาชน ถือเป็นพันธกิจที่จะคัดค้านท่านทุกทางตราบใดที่มีชีวิตอยู่ ท่านบอกตัวเองเป็นฝั่งประชาธิปไตย อีกฝ่ายจะเป็นฝั่งอะไร ไม่ใช่ฝั่งประชาธิปไตยหรือ ผมเป็นฝั่งโจรหรือไม่ เป็นโจรก็รักชาติ เป็นโจรก็รักสถาบัน เป็นโจรก็ปกครองบ้านเมืองนี้ ด้วยหัวใจและเลือดเนื้อของผม จากนั้นนายชาดายกมือไหว้กลางสภา ตั้งคำถามว่าใครก็รักพ่อรักแม่ ประเมินสถานการณ์ว่าประเทศไทย จะมีการยิงกันแบบฉิบหายวายป่วง อย่าให้ตนต้องคิดว่าพรรคก้าวไกล อนาคตใหม่เกิดมาเพื่อล้มล้าง การยืนเด่นชนทุกคนไม่ใช่บุคลิกของผู้นำประเทศ ที่มาไทย พี บี เอส